เบิร์ดแฟนแตงโมโพสต์อาลัยพร้อมตั้งข้อสงสัยคืนเกิดเหตุอีกครั้ง ว่านี้วันที่ 25 เดือนกุมภาพันธ์ปีพุทธศักราช 66 เป็นวันครบรอบจากไป1 ปีของอดีตหน่อไม้หันอากาศแสดงสาว แตงโม นิดา พัดวีรพงษ์เราจะเห็นว่ามีการไว้อาลัยกันอีกครั้ง และเพื่อนพี่น้องในวงการบันเทิง พร้อมแฟนคลับจำนวนมากต่างโพสต์แสดงความอาลัย ว่างอดอกไม้อาลัยที่ท่าเรือ ในขณะที่เบิร์ดแฟนหนุ่มแตงโม เคลื่อนไหวโพสต์อินสตาแกรมแอสโตนา โพสต์ข้อความผ่านสตอรี่อินสตาแกรมบอกว่าอยู่ในน้ำว่ายน้ำแล้วจมน้ำยังเข้าใจได้ แต่อยู่บนเรือแล้วจมน้ำเข้าใจยากวะ นอกจากนี้โพสต์คลิปน่ารักรักคู่กันในอดีต พร้อมข้อความระบุว่า It's been a year since she's gone จุด at Malon Official 24 Fable Stone Burger Green Men Molen และบอกว่า 13 at Malon Official Belstone is Burger Green Men Melon.